เหล็กรอบแรกมาถึงแล้วนะคะ
ก็ต้องเก็บเลยจับลงเลย จับเป็นร่างได้ดึงลงเลย
ก็เป็นคะแนนนะคะสะสมมานะคะ
เออ
ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ คุณแม่จ๋าวันนี้ก็ได้สั่งเหล็กนะคะมารอบแรกนะคะ ถ้าจะเอาเหล็กมาทีเดียวเลยก็คือไม่มีคะแนนนะคะ คุณแม่จ๋าก็จะ ค่อยๆเก็บสะสมนะคะ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ คุณแม่ เพื่อที่จะมาทำการโอบเสาบ้านก่อนนะคะ เกรงว่าเสาจะล้มนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะ ช่างก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ นำนำเหล็กลงแล้วนะคะ คุณแม่อันนี้เป็น คะแนนเก็บรอบแรกนะคะ คุณแม่จ๋าก็ จะทยอยนะคะ ซื้อนะคะ รอบสองรอบสามรอบสี่ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าจะจัดซื้อนะคะ ทีเดียวเลยก็คือไม่มีคะแนนนะคะ คุณแม่จ๋า